กำลังจะลอดใต้ สูงสูง ไปแล้ว
เซเว่นอีกเซเว่นไม่น่า จอดไหนก็
ยาวไปนู่นแล้ว
อเมซอน
ถึงแล้วครับ อเมซอน สบเข้าแล้ววุ่นวายใช่เป่งเนี่ย
เออน่ะวุ่นวายทำอะไรก็ไม่เป็น
แล้วไม่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ไปดิไม่รอไงรอ
อ๋อรอ
รอ
เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้กินแล้วเกือบได้กินชาร้าน
บอกว่าส
ภูเขาแล้ว จะทำตาเหลือกทำไม
จะแกล้งเธอ จะแกล้งเธอไง
ทาง รถไฟอันเนี้ย ความเร็วสูง
เฮ้ยให้หน่อยมาทำตามมา
ตกใจ ตกใจกันเองแล้วนะครับตอนนี้
ของป้ากล้องเยอะนะ
โอ้ห้ากล้อง
สูง 45 เมตร
เอากล้อง iPhone ที่นิ้วดีกว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ชอบกล้อง iPhone
เหรอ ชอบ
เดี๋ยวให้ส่งให้ใช่ไหม AirDrop
ต้องทำต้องทำเองนะ
เอาทำท่าด้วยป้า
ใช่ใช่
นี่มาเที่ยวไหนกันคะเนี่ย
นี่มวกเหล็กครับมวกเหล็ก
มวกเหล็กเหรอคะ
วันนี้เดี๋ยวไปกางเต็นท์นี่เลยที่ของ กูติ้ง
กูติ้งที่ไหนคะ
อยู่ติดกับที่ของบ้านฮวงจุ้ยอาจารย์มา
อาจารย์มา
ติดกันติดกัน
อ๋อติดกันเลย แล้วคืนนี้นอนกลางเต็นท์เลยเหรอคะ
ใช่ครับกางเต็นท์ เตรียมเต็นท์มาเรียบร้อย
อ่ะแล้วข้างบนนั้นสะพานอะไรคะน่ะ
ทางรถไฟ
ทางรถไฟ
ความเร็วสูง
สูง โอ้
อลังการเนี่ย
รถมันในคลังเยอะมาก
เชื่อ
ลงอีกแม่งลงไป
ลงอีกลงเรื่อยๆรถไฟฟ้าลงเรื่อย
เพราะจีนนะเข้าใจไหมตอนเนี้ยแบตที่มึงตั้งใจเอาแค่500 บาทต่อครั้งนะ
4-5 ปี
มึงรอจนมันแบตรุ่นใหม่ออกมา1,000 โลต่อครั้งนะ
ถ้าเราใช้รถ
BYD ออก1,000 โลก่อนละครั้งปั๊บ500 โลใคร
ไปได้
ใช่ไหมแม่งต้องโละขายเลย
โอ้โหรถใช้ปีละ10,000 โล
เพื่อนกู
ปีละ10,000 โล
ของมึงใช่ไหม เพื่อนกูคนนึง แม่งไปซื้อรถ ดีพอ
ติดแก๊สยัง
แม่งซื้อมา1.35 ล้าน ขับได้เดือนหนึ่งแม่ง
เหลือ990,000
แม่ง
เหลือ990,000
หายไป200,000 300,000เลยอะ แล้วไอ้ shifter อะ แม่งมันเนี่ยเพิ่งซื้อมา shifter รถตู้ไม่ใช่กูนะไอ้เพื่อนไอ้วิรัตอะแม่งซื้อมาคัน3 ล้าน พอมอเตอร์โชว์จบแม่งเหลือ2.9 ล้าน นี่แม่งจะลง
หาลง
ไฟฟ้ามันไม่ดีนะมันผลิตเยอะเกิน สโตแม่งเยอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวกลางปีเนี่ยโอ้โหกระจาย
แล้วที่สำคัญคืออะไรว่า รถสันดาปยังไงมันตอนนี้ยังทำปี2 ปี ไฟฟ้านะ
3-5 ปียังได้อยู่
ไฟฟ้าเนี่ยนะบอกให้ฟังนะออกไปเติมสลบแล้ว
นี่คือว่ามา test ดูว่าพี่ยืมมา test เพื่อ test ดูว่ามันยุ่งยากแค่ไหนแล้วเพราะเรา
มันไม่ยุ่งยากหรอก
เราไม่เคยลองของจริงอ่ะใช่ไหม
ถ้าวางแผนเนี่ย ไม่ยุ่งยากแต่ถ้าเกิด จะตอบโจทย์แบบว่า แบบคุณจะใช้ก็ใช้เลยอย่างเงี้ยไม่ตอบโจทย์ยากนัดเวลาต้องมีเผื่อ ไม่เติมทีครึ่งชั่วโมง
โอ้
ช่วงเทศกาลก็ไม่ควรเอาไปใช้
ค่ะเลยค่ะ
แต่นี่เขาบอกว่าไม่เท่าไหร่นะ
จอดในปั๊มรอ
มีเยอะมีเยอะเขาบอก
มีเยอะก็จอดเป็นชั่วโมงไง
ใช่
พวกคันนี้แม่งเติมครึ่งชั่วโมง
ใช่ครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย
เพราะปั๊มมัน
แล้วชั่วโมงหนึ่งพี่ทำอะไร
ขี้
โอ้โหขี้เป็นชั่วโมงนี่ตูดเปื่อยเลย
2 กิโล 2 กิโลวางว่ะ
ไอ้รถของมึงนี่ VIB ป่ะ
ใช่
อันนี้ใช้ได้อันนี้ดีตัวนี้ดี ตัวนี้ใช้ได้
เนต้าเนี่ย
ไม่ใช่ BYD ใช้ได้ ตัวนี้ดี ตัวนี้ราคาก็ตกเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
ออกไปใหม่1.3 ล้าน
ใช่ตอนไอ้เติ้ลซื้อ800,000ลงแล้วราคาลดแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังลดไป 40-50,000 บาทหายไป 40-50,000 บาท มันไม่รู้จะลงยังไงแล้วไง
ไอ้คันนี้มัน400 กว่ากิโล
400
อร่อยไหมคะ
400ใช้400โล
ขม
ไม่ต้องห่วงเยอะ
เราก็ไม่ชอบกินกาแฟเราก็ไม่รู้มันรสอะไร
เห็นไอ้วูลิงอะไรพวกรถเล็กๆเนี่ยที่ใช้ในเมืองอ่ะแม่งแต่พวกนี้มันไม่คุ้มหรอก
ไม่น่าเลยวิ่งต่างจังหวัด
ใช่มันออกต่างจังหวัดไม่ได้ไงแม่งเหลือ400,000เดี๋ยวนี้
ไม่น่าเล่น ผมรถสันดาปติดแก๊ส
สันดาปจะกลายเป็นรถก็เรียกคอลเลคชันรถอนุรักษ์เก็บไว้เท่านั้น
อีกหน่อยสันดาปในเมืองอาจจะ ในใจกลางเมืองจะเข้าไม่ได้อนาคต ไม่ก็ถึงอนาคตไงไม่ถึง10หรอก ไม่ถึง
8 ปี
คือแต่มันไม่ใช่ว่ารอบนอกนะหมายถึงว่าตัวเมือง
นี่ใส่มาซื้อรถไฟฟ้าให้กูเปล่าใครกล้าตัดสินใจ
เขาให้ขนส่งมวลชน
คือตอนนั้นกูไม่อยากเข้า
เออเขาให้ขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ามันจะครอบคลุมแล้ว
ทุกอย่าง
ได้ในเมืองอ่ะ
ขนาดดูได้ทุกวันนี้แม่งบังคับ60
อ่า เยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่แล้วหลักๆแม่งมาจากอะไรมาจากควันท่อไอเสีย
ไม่ต้องอะไรมากเลยมันบังคับมึง60มึงก็ขัดใจที่ไหน
พอยังคะ
ครับกดออกเลยครับ สาวคุยกันในนี้
เราจะต้องให้ ใช่แล้วก็ให้ขัดมันด้วย แล้วก็แบบ มันสนุกนะ แต่ครั้งหน้าด้วยความที่แบบขี้เกียจเล่นนะแต่ก่อนเคยเล่น7 นาทีเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นเล่นแต่ว่า พักหลังมันขี้เกียจอ้วนเลยแค่จบ
หนุ่มอยู่ข้างนอก ถึงแล้วครับ
ที่กูติ้ง เดี๋ยวเราไม่ไป
กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาที่เดิม อีกหนึ่งหลัง นอน สบาย นี่เต็นท์ตะมุก
แบตเตอรี่ยังเหลือ20%
ซ้อมนอนเหรอพี่
ซ้อมนอนครับ โอ้โห สบายเลยครับ นี่ครับ ดูฟูกครับฟูกหนาครับ
โอ้โหนี่รอดเตียงยางพาราเลยมั้ยเนี่ย
ครับผม เป็นฟูกนะครับ
ไม่เอานี่มาด้วยครับ เตียงอ่ะ
ดูผ้าห่มนะผ้าห่มหนาปื้อครับผ้าห่มหนา
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
ครับ ติดใจไม่กลับแล้วกรุงเทพอ่ะ
เดี๋ยวมานอนเดี๋ยวถูก
ครับ
ถ้าถูกรางวัลใหญ่แล้วมาอีกค่ะ
โอ้โห
เจ้าหนี้อย่าทวงนะฮะ เจ้าหนี้ทวงหนี้ไม่กลับแล้วครับกรุงเทพ
ไม่ยงไม่อยู่มาแล้วกทม
อย่าทวงหนี้นะฮะ เอากระเป๋า
เต็นท์ตะพล โอ้โห จุ๋มจิ๋มกระทัดรัด
อบอุ่นมากเลยครับเต็นท์นี้นะครับ
อุ่น เต็นท์ออโต้
ร้อนนี่ไม่อบอุ่นแล้ว
ตรงนี้ร่มเลยนะครับตรงนี้ มุมดี
บ่ายร่ม
แล้วก็ไปตรงนี้นะ6 โมงก็จะมีสัตว์ไดโนเสาร์นะมีถ้ำอะไรวะแค่ถ้ำอะไรวะพ่อ
ถ้ำอยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่ การเวลา ลงไปแล้วทะลุไปตรงนี้
ไม่เอาแล้ว
หัวไหมเอาไว้ข้าง
ๆปูไงปูที่นอนป่ะ เดี๋ยวเก็บรถเลยพี่ ตามนี้ก่อนครับ
ต้องเป็นเลิศเลย
ใช่ใช่
เฮียนะถูกอร่อยด้วยนะ
อร่อยอ่ะแป้ง
พูดถึงถ้าเลือกซื้อที่นี่ถูกกว่า
คือแป้งอ่ะ มันจะหนาก็จริงนะแต่มันนุ่มมันเนียน มันไม่ติดซอกตรงอะไรอย่างเงี้ย
เคยกิน เค้กของซอเขาป่ะ
แม่มากางเต็นท์มากางเต็นท์ อยู่ในโดมนะครับโดมธรรมชาติ อุโมงค์หม่อน โอ้โหเป็นไง เราก็ reverse เข้าไปใหม่
โอเคนะพอดีนะเฮียเพราะว่า เนื้อที่มีอยู่กับแป้งที่มีอยู่กินกันพอดี
แป้งมัน
มาตอนนี้
แป้งมันนุ่ม
ใช่ไหมแป้งมันนุ่ม
ซาลาเปาครับ
มันหนาแต่มันนุ่ม
ไม่หนามันนุ่ม
อาจจะหนากว่าวราพรนะแต่ว่ามันนุ่มโอเคมันใช้ได้
บางที่อ่ะ
แมงวันเข้าไปกินอาหาร
แม่งดื้ออยู่ในปาก
เป็นไงอร่อยไหม เฮ้ยตกลงมึงออกมาได้ไงวะ อ๋อตอนนี้กูอยู่เขาใหญ่เฮ้ยมึงหายแล้วเหรอ ตกใจ
ก็เล่นถ่ายออกมาอยู่บนรถเข็นใส่เฟือกใครจะไปคิด
เฟือกไง
เฮียเป็นไรอ่ะ
ก็รู้ไงก็เมื่อวานกูโทรหามึงบอกมึงขับรถ ยังงงอยู่เลยแต่ประเด็นยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้คุยรายละเอียดนะเอาออกเองเลย
ไปโดนอะไรอ่ะ
ล้มเลยห้องน้ำ
ลื่นล้มเลยห้องน้ำแต่ลื่น แบบกดหัว เพราะว่าเราเคยเห็นคนก็บอกว่าถ้าลื่นในห้องน้ำต้องกดหัว
กูบอกแม่กูไปว่าพี่เขาเลื่อนลื่นเลยนะโอ้ยเขา อุตส่าห์เอามาให้แม่กันลื่นแต่ตัวเองก็ลื่นเลย
ไม่หรอกไม่ใช่ว่าลื่นเพราะพื้นนะ
สะดุด
ไง
อ๋อได้
รับพลังภายใน
ค่ะ ไอ้กล้องผมมาอีกพ่อ
บอกอสเลยบอกอสเลย
โอเคค่ะ
พระรามสามก็ได้
พลัง
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะ
ตักขึ้นเลยครับ
ค่ะ
นี่
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ แล้วก็นี่ครับดวงอาทิตย์
สาธุขอให้มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง
ครับดวงอาทิตย์อยู่นี่นะครับ
การงานการเงินการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะ สาธุสาธุ
จงสำเร็จครับ <laughs> เออเขาว่าขอยัง
ไม่เขาบอกมือเข้าหน้าหน้าเอามือขึ้นเลย
ขอพลัง
มองพระอาทิตย์ครับมองขอพระอาทิตย์ครับไม่ได้มาขอกับผมครับ
พระอาทิตย์เจ้าขาลูกขอพลัง
ขออะไรบ้าง
สุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาอายุมั่นขวัญยืน ครอบครัวลูกหลานพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญ
นี่นะ อันเนี้ยเขามีเขียนไว้อยู่แต่เดี๋ยวอ่านให้ฟังว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยอัญมณีประเภทต่าง
เดินเล่นเดินเล่น นี่มีก้อนหนึ่งอยู่ ต้นไม้นี่หน้ามาทำต้นอะไรว่าบ้านต้นไม้
ยังไม่เลือกสูตรดี
ยัง
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขากั้นเนี่ยของเธอทั้งสี่คนนะอย่างนี้เดี๋ยวฉันถ่ายก่อน ถ่ายได้
เข้าได้ เดี๋ยวเออก็เลิกไง ถ่ายดูกันเอง
ดูอยู่นะใน Google Map มันมีบอกว่าสวนไดโนเสาร์
สวนไดโนเสาร์สวนน้ำ เนี่ยพ่อดูจากภูเขาเนี่ย มังกรเนี่ยดูนกมังกรเต็มเลย แล้วก็จะมีลงแบบนี้นะพ่อนะ มันก็ทำเป็นสุดยอดเลยโอ้โหหลายลงหลายลง
ทีเล็ก ขึ้นไปชมวิวแล้วนะครับ เราตามขึ้นไปชมวิว ง่วนเลยซอ ทำง่ายๆใช่ไหม นอนเอาพักผ่อน วันนี้เลยไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงเลย อันนอยังไหวใช่ไหม สบายมาก ขึ้นไปชมวิวอยู่ เอ้ย เอ้ย โอ้โหนั่งเรียงกันเป็นแถบ
เจ๊ไปนั่งดิ
ทำหลบมาให้เจ็ดแดดนั่ง
โอ้โหไล่
ยังกับบิ๊กโด
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ยังหน้ากระดาษ
โอ้ยเอ้ยระวัง ขายของขายของครับขายโซลาร์เซลล์ครับ
ตรงนี้นะ
เยี่ยม
นี่ดงพญาเย็น
อันนี้
อันนี้ เขาใหญ่
ที่ไฟไหม้อ่ะ ที่ไฟไหม้อ่ะ1,200 ไร่นะ น่ะฝั่งนู้นดงพญาเย็นยุ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยหุบเขามังกร มองอยู่เนี่ยเขานี่ไงเนี่ยมองอยู่ แล้วจำภาพเคยเห็นภาพถ่ายไหมที่เขาภาพวาดมาเนี่ย
พูดถึงมังกรมังกรก็มา อยากเจอมังกร
ชอบมากเลย
ที่ว่าอยู่ใน เขา
มังกร
เขามังกร ไม่ใช่แค่ในตำนาน มีเป็นมาช้านาน นั่นคือกระบองของเฮ่งเจีย ที่ทำลืมไว้ตอนที่มาสู้กับ เทพอสูร ควาย
ควาย
ใช่
กระทิงไม่ใช่
กระทิง คนไทยเรียกควาย
เฮ้ยพี่มั่วแล้ว
ส่วนนั่นคือ พญามังกรที่ ลงมาจากท้องฟ้า
ไม่พ่นอีกแล้วไอ้นี่
บรรยายดีมาก
แล้วมีไงต่อ
พรุ่งนี้จะพาเข้าถ้ำ ห้าอัญมณี
ไอ้ยะ
ถ้ำที่เต็มเปี่ยมไปด้วย พลังและทรัพย์อันมหาศาล
จะมียุงหน่อยนะช่วงแรก
ฟันมันน่าจะไล่พอ
เห็นไหมเฮีย เห็นไหม
เห็น
มีผลอะไรเนี่ย
คือนิสัยไม่ดีไงที่เหลือดีหมด
อ้าวของอร่อยก็ต้องให้ดูตอนหมดไง
ครับแล้วเที่ยวนี้ตรวจเยอะนะ
กินกันพุงกลาง
ปกติเราตรวจเลือดเนี่ยกูจะเสียแค่
ของอร่อย
500 500
ขายดิบขายดี
เที่ยวนี้800กว่า
อร่อยอร่อยไหมครับ
เพิ่มหลายตัว
อร่อยค่ะ
มัน
คิดในใจ
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
ใช่ของผม2ถ้วย
ใช่มันไม่ได้
ออกมาหมด
ได้ไหม
โอ้ ดีหมดเลย
เม็ดข้าวสาร
ดีขึ้นนะ นี่พยาน
ถ้าคุมอยู่เขาบอกไม่ต้อง
นี่มีพยานด้วย นี่แม่ครัวแม่ครัว
ชาเขียวเดี๋ยวนี้แม่งบางวันไม่ตก
แต่มึงไม่มีผลอะไรกับน้ำตาลเลย
แต่ลูกมันจ้าง
เมื่อกี้มี UFO มาบินด้วยนะครับ หายไปแล้ว
เขาบอกมา
คนเดียวไม่มีเศษ
วันนี้ก็ยังเป็นอยู่เนี่ยไม่แก้วเธอบอกว่า ใช่
กินก่อน
วันนี้ พาไป นี่มันไม่เคยเห็นกูขายของ
กล้วยเผา
ทำตามเดี๋ยวรอรับพลังจันทรา
รับยัง
เดี๋ยวพระจันทร์ขึ้นแล้วเนี่ย
เอาจันทร์ต้องวนไป
กินยังกินยัง กล้วยเผานะครับ ไม่ใช่กล้วยหักมุกนะกล้วยน้ำว้า
น้ำว้าเผา
โอ้โหเป็นไงล่ะ ทีเด็ด ช้อนเปล่า เป็นไงครับ กิน เป็นไง ร้อน
กลิ่นยังไม่มา
อ๋อกิน
แต่ร้อนมาก่อน
ไม่รู้แหละกูร้อน
อร่อยครับ
อร่อยอร่อยครับ
หวานหวานหวาน
อ๋อหวานอร่อย เป่าเป่า
ร้อน
คำแรกลืมเป่า งำโอ้ยอร่อย
หวานหวาน
หวานหวานหวาน โอ้ย
แล้วได้
ไปรับพลังกันแล้วเว้ย อยู่นู่นแล้วเว้ย เดี๋ยวไปทำหินเขาล้มเลย ตัวใครตัวมัน
เมื่อกี้อีกลูกสุดท้ายอ่ะนะ
ของคนพ่อลูกไปก่อนเลย เฮ้ย มันไม่ได้ทำอะไรมันวิ่งไปทำไมอ๋อมันเอาขาตั้ง มันเอาขาตั้ง
โอ้เป็นไง
ก็มันอยากถ่ายด้วยไง
โอเคโอเคโอเค
โอ้ป้าได้วิ่งไปทำอะไร
โอ้โหแม่ง
ระวังรถนะเดี๋ยว
เอาไปยืนก่อนดิไปยืนจะได้ตั้งกล้อง
มา
แล้วกล้องใครอ่ะ
เนี่ย
กล้องเนี่ย
กล้องเธอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่างมัน
พรุ่งนี้มันอยู่ต่อ
เสร็จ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 
ใจเฮียเลยเฮีย
ไอ้มึง
จะเก็บมะละกอ ระวังสายฟงสายไฟนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการแบกบันได
ตอนนี้ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนหันอย่างนี้หันตั้งก่อนนะ เสร็จแล้วก็นี่ดูนะ
ยางมึงอย่าพึ่งเด้ช่วยแปะก็จับด้วย อยู่เฉยๆ
เราใช้ตัวนี้เห็นตัวนี้ไหมตัวนี้สูงพอแล้ว นี่เอาตัวฐานนี่ข้างล่างสุด
ดูไว้ได้เป็นอีกหน่อยไปเจอหน้างานมีอะไรจะได้เราจะได้รู้ระบบ กลไก
อันแรก ไม่ใช่ไม่ดึงขึ้นนี่นี่ ไม่นี่นี่ ยกขึ้นเลย
สังเกต เห็นป่ะมันมีล็อกอยู่เห็นไหมมีเขี้ยวอยู่ข้างล่างอ่ะ
ขึ้นไปอีกสองข้าง
แล้วเราจะตั้งสูงแค่ไหนแล้วก็
พอแล้ว
คล้องลงไป
ขึ้นอีก
อีกขั้นหนึ่ง ยังไงพอเปล่าสูงพอเปล่าไม่พอก็ขึ้นอีก เตี้ยไปเตี้ยไป
เตี้ยไปปะ
เตี้ยไปพี่ต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่งข้างล่างอ่ะ
ไม่ อ่ะได้แล้ว มาเจ๊จับให้เลย ขึ้นไปเลยเดี๋ยวแปะจับให้ไม่วางอย่างนั้นดีแล้ว มัน
มันจะเอื้อมถึงแล้วเนี่ย
เพราะผมมันเตี้ยไปมันเตี้ยไปขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
ขึ้นไปนี่ ขึ้นบ่อย ขึ้นไปเลย
จับให้ครับ
ไม่เป็นไรกูถ่ายไปแล้วตกมาก็จะได้เป็นคลิปที่ดังหน่อย
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
<laughs>
ขึ้นไปอีก
ไอ้คลิปแบบนี้คนชอบ
ไม่ ตัวเขาเบาไงขึ้นไปอีก
ถึงไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ ขึ้นไปอีกล็อกแล้ว
ไม่ดูทำไม
ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก
<laughs>
ขึ้นไปอีกไม่เกิดปีลิงชัดขึ้นไปอีกหน่อย
เอาละไอ้ทำบอก
ขึ้นไปอีกอีกขั้นหนึ่ง
กูไม่น่าเกิดปีลิงเลย
ขั้นหนึ่ง ขึ้นไปขั้นหนึ่ง
เสียวแล้วเว้ยชักเสียวแล้วเว้ย
หมุนหมุนเลย
เอามือหมุนลงมา
หมุนแล้วโยนลงมาให้เสกโยนเลย
เฮ้ยมึงระวังยางมันกอหยดใส่นะ
โยนมาที่
โยนให้เจกมุก
เที่ยว หนึ่งสาม
นี
ลูกห่นึ่ง
อีกลูกนึง ลูกนั้นน่ะ
หมุนไปเลย เฮ้ยโยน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 ตุ้มรับดีนะ
ไม่ว่างไม่ว่าง
รับมา มีอีกไหมเหลืองมีอีกไหมดูได้
โอ้มันเหลืองน้อยไปยางมัน
นี่ไม่เหลืองเลย
เก็บไว้ก่อนว่าเที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
ไม่มีลงมาลงมา ลงมาเลย ลงมาเดี๋ยวเอาไปกินกูตากเก็บแล้วไม่ได้กิน
เฮ้ยนี่แสดงว่ามึงมาถึงที่นี่โดยบริบูรณ์แล้วสมบูรณ์
ลงมาเลย เกิดปีลิงหรือเปล่าเนี่ยลงมา
ผมเกิดปีลิงแต่ผมไม่ใช่ลิงก็บอกแปะดิ <laughs> ผมแค่เกิดปีลิง
เป็นไง ชีวิตเคยปีแบบนี้ไหม นี่ครั้งแรกใช่ไหม
เปิดโลกเปิดประสบการณ์ป่ะ
ครั้งแรกเอามาดูไฟ
ไปช่างมันไว้นั่นแหละ
แรกได้ดีครับ
เป็นไงตื่นเต้น
มุกมาดูไฟมุก
พ่นขึ้นมาอากาศถูกดูด พอดูดปุ๊บ มันจะดูดเอาแก๊สเนี่ยกลับไปเผาใหม่
เนี่ยมุกมาดูไฟเลย
เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ
ให้มาดูไฟให้
เหลืออีก 2 เต็นท์นะยังไม่ได้เก็บ
ว้าว
โอ้โห
หักชิ้นเล็กๆนะ
นี่ไงเฮีย
ของจริง อ๋อมัน มาแล้ว
เฮียขออีกหน่อยดิเธอทำให้หน่อยให้เธอถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวไม่อยากได้หมดไก่
ขอบคุณค่ะเฮีย
มามา
เดี๋ยวนะ
มาเลยมาเลย
เธอถ่ายทางนั้นเลยนะ
มามา อ๋อแถวอยู่ตรงนั้นน่ะ แถวตรงนั้นบ้างดีกว่า
โอ้น่ารักจังเลย
มาแล้ว ทำระวังไปเลอะหลังเท้า
เลี้ยงนกก่อน เปิ้ลให้ไหมเปิ้ล
มาชัดๆมา
เนี่ยทำขาย
พี่
อ่า หมดแล้วนี่หว่า
เร็วๆก็เรียกแล้วค่ะก็ได้แล้วเฮีย เฮีย
โอ้ย
เดี๋ยวจะขออนุญาตทุกท่านนะคะถ่ายรูปคู่กับองค์พระมารดานะคะ ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปฝั่งนู้นกันนะคะ
หรือถ้า
อ๋อ ต้องเสี่ยงทายก่อน
อันนี้จะเป็นชุดใหญ่นะครับ เผื่อสนใจถ้ามากันเยอะๆ เดี๋ยวเสี่ยงทายตรงนี้เลยครับว่าใครจะได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น เต็มแล้วนะ หยิบได้ลูกสีแดงจะได้ลูกสีขาวไม่ได้
ขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าสำหรับพระแม่องค์ที่เราจะขึ้นไปด้านบนก็คือพระแม่กาลี นะครับผมปางที่6ขององค์พระแม่นั่นคือชินนามัตตาชินนาแปลว่าตัดมัตตาแปลว่าเสียเป็นมหาเทวีที่ตัดคอตัวเองออกกาลีถือว่าน่ากลัวแล้วแต่กาลีองค์นี้ยังตัดคอตัวเองออกนะครับผมเดี๋ยวส่วนประวัติเดี๋ยวผมจะเล่าด้านบนให้ฟังนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าไม่มีกาลีองค์ไหนพลังยิ่งใหญ่เท่ากับมาชินนามัตตานะครับผมวันนี้เราจะได้ไปไหว้ที่สุดของมหากาลี สิ่งที่จะขอความร่วมมือกับแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นคือ